ลมแรงมาก มาอัปเดตกันค่ะ นี่งอกแล้ว ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ อย่างที่เล่าให้ฟัง ข้างในนี่ คิดว่าคงจะกำลังงอกละค่ะแต่ยังไม่อยากจะไป หรือเนาะ เราจะดูข้างนอกเอา อันนี้อันที่สอง นี่เริ่มโผล่ออกมาละ นี่ อันนี้งอกเยอะเลยค่ะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม นี่ สี่ ห้า หก นี่เยอะเลยนะคะ มีบ้างนะคะที่เขาจะเอา หญ้ามาใส่เพิ่ม อันนี้หญ้าที่ใส่เพิ่มนะ เพิ่งตัดหญ้ามา พอแห้งเขาก็กวาดเอามาใส่เลยค่ะ ก็โอเคนะคะ แล้วก็มาคอยดูอีกทีว่าจะเป็นหัวไหมนะ แต่อุ๋ยว่าอุ๋ยจะเอา น้ำหมักเอา EM มาลดเพิ่มอะค่ะ เพื่อให้หญ้ามัน ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยแล้วก็เป็นดินนะคะ เร็วขึ้น อันนี้ ก็เป็นที่ว่าเคยให้ดูนะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ปลูก พืชโดยไม่ขุดดิน นี่ค่ะ มันฝรั่งที่เคยเอาให้ดูตอนนั้นนะ ก็ โตนะคะ ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้พรวนดิน แต่ว่าก็ เอาดินนะคะ กอบดินขึ้นมาทุน ปิดใต้โคนเขาอะค่ะ เหมือนทำให้มันเป็นอุ้งอุ้งอะ เอาดินถมใต้ต้นนะคะทำอย่างเงี้ยแกเอาขี้วัวขี้แกะเนี่ยถมใต้ต้นนะคะ ให้มันพูนๆขึ้น มันจะได้ก่อหัวนะคะ ประมาณนั้น นี่ก็เป็น หอมและกระเทียมไม่รู้เขาปลูกต้นอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็จะมีหญ้าแทรกบ้างนะคะ เนี่ย แต่ก็ไม่เยอะนะ ไม่เท่านี้เห็นไหม ก็มีหญ้าบ้างก็คือ อาจจะเป็นเพราะตอนนั้นนะคะเขาอัดดินไม่แน่นนะ ถ้าเราอัดหญ้าอัดฟางอัด แน่นๆนะ มันก็จะไม่มีนี่ขึ้นมา จะไม่มีหญ้าเลย อันนี้ก็มา อะไรอะมีนิดนึงฝั่งนี้นะคะ อันนี้อะค่ะที่บอกว่าแกเอาผ้าใบมาลองก่อน แต่ความงามมันก็จะไม่เท่าฝั่งนู้นนะที่ว่าลงดินไปเลยอะค่ะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ